กราบสวัสดีครับผมพบกับผมนะครับช่างแบงค์บูชะศิลป์รับปั้นพ่อแก่นะครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนองานงานปั้นต่างๆนะครับผมสามารถรับชมกันได้เลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะครับไปติดตามเพจ Facebook นะครับผมชื่อเพจว่า บูชะศิลป์รับปั้นพ่อแก่นะครับขอบคุณมากครับ องค์นี้เป็นปู่ฤาษีนารอดนะครับผม ทำน้ำมนต์ขนาดหน้าตักสิบสองนิ้วเนื้อว่านมงคล ถือเทียนได้จริงนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ